มาดูนวัตกรรมนะคะที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์นะคะกับภาคการเกษตรได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้สินค้ามีคุณภาพ แล้วก็ยังช่วยยืดอายุของผักผลไม้ในการส่งออกได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณชุสนะตันตยานนท์ค่ะ
สวัสดีครับ in on at วันนี้พบกับผมชุสนะตันตยานนท์ครับ จันทบุรีเองก็เป็นเมืองแห่งผลไม้นะครับ ซึ่งสวทชเองก็นำนวัตกรรมมาให้เกษตรกรใช้ในการพัฒนาพื้นที่การเกษตรนะครับ ช่วยให้ผลไม้มีคุณภาพ รวมถึงสามารถยืดอายุของผลไม้เหมาะกับการส่งออกมากยิ่งขึ้นครับ นวัตกรรมเพื่อการเกษตรได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้เพิ่มผลผลิตในการเพาะปลูก และรักษาคุณภาพของพืชผลที่ออกสู่ตลาด สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช นำนวัตกรรมมาเผยแพร่ให้กับชาวจันทบุรี โดยพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันสำหรับสั่งการควบคุมโรงเรือนเพาะปลูกได้ด้วยสมาร์ทโฟน โดยภายในโรงเรือนจะมีระบบเซ็นเซอร์ต้นทุนต่ำ ใช้วัดความชื้นในดิน อุณหภูมิในโรงเรือน รวมถึงปริมาณของแสงแดดที่ได้รับ ซึ่งระบบนี้จะรายงานค่าต่างๆ ส่งกลับมายังเว็บแอปพลิเคชันของเกษตรกร หากภายในอากาศร้อนเกินไป ระบบจะสั่งการเปิดเครื่องอัตโนมัติทันที รวมถึงสามารถสั่งรดน้ำแปลงปลูกได้อีกด้วย ลดค่าใช้จ่ายและเวลาของเกษตรกรลง ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพสูง
ถ้ามันสูงเกินประมาณสัก สามสิบสี่ องศาเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยก็จะสั่งการเข้าไปที่บอร์ด เพื่อที่จะให้บอร์ดเนี่ยกลับไปสั่งการที่ตัวพัดลมที่อยู่หน้าโรงเรือนนะคะ ให้ทำการหมุนเพื่อระบายอากาศ ระบายความร้อนออกมา ก็จะทำให้ความร้อนที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยลดอุณหภูมิลง แล้วก็อยู่ในช่วงที่พืชอยู่ได้เหมาะสมตามความต้องการค่ะ
ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ได้พัฒนานวัตกรรมถุง แอคทีฟ แพ็ก ถุงบรรจุผลผลิตสำหรับเตรียมส่งออกและวางขาย มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยยืดอายุของพืชผักผลไม้ ให้เก็บไว้ได้นานขึ้นกว่าเดิม สองถึงห้า เท่าตัว ด้วยตัวถุงบรรจุถูกออกแบบให้ระบายก๊าซและน้ำได้ดีขึ้น หรือเรียกว่าถุงหายใจได้ ส่งผลดีต่อสินค้าที่จะลดการเน่าเสียได้เป็นอย่างดี
บัตรเนี่ยคือเขานักวิจัยเนี่ยได้พัฒนามาแล้ว แล้วก็ดูว่าความเหมาะสมในอัตราการหายใจนะคะของเขาเนี่ยให้เหมาะสมกับผลไม้ในแต่ละชนิด เราก็จะมีรูพรุนที่เหมาะสมนะคะ ก็ทำให้ออกซิเจน หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชคายออกมาเนี่ย อยู่ในสภาพที่เหมาะสมทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยยืดอายุ หรือว่าไม่สุกงอมจนเกินไป
นวัตกรรมเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือช่วยยกระดับพืชผลผลิตไทย ให้มีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน สามารถกำหนดเวลาการผลิตได้อย่างเหมาะสม และช่วยให้สินค้าส่งออกของเกษตรกร ได้ราคาดีเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เกิดการสูญเสียระหว่างทาง และเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยงานวิจัยที่มีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ